ทีมอะไรดีครับทีมอะไรดี
นะอะไรดีอ่ะ
ทีมอะไรดีอ่ะ
オリジナルチームを選択すれば部室で育てたチームが使えるぞ。
มามา เสียง ดังไหมแบบวะไม่ดังหรอกมั้งเนาะ
อืมไม่ดัง
เออกลัวเสียงดังกลัวเสียง
ユニフォームの
ทีมไหนล่ะเลือกเลยเพื่อน
決められるぞ。
จัดไปเพื่อนบ๊อบเอาทีมไหน ให้เลือกก่อนนะครับให้เลือกก่อนเลยเอาทีมไหน เอาทีมนี้ดีกว่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเอาผู้หญิงดีกว่าวะ เอาทีมผู้หญิงดีกว่า เอาทีมไหนบ๊อบ เลือกดีเลือกดี เอามึงจะผู้หญิงกับกูเนี่ยนะ
เออว่า
โอ้โห
เออ
เฮียชมพูขาวเหมือนกันด้วย
ว้าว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 
チームの設定をしよう。
โอ้โหแผนอะไรวะเนี่ย กดเลยกดเลยไม่มีไม่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกจัดไป จะได้เปล่าจะได้เปล่าจะได้เปล่าซูมไปเลย
อ่า
ซูมเลือกไปเลยมึงอยู่ใกล้ๆไมค์ดิเพื่อน เออ อยู่ใกล้ๆไมค์เลย ไม่ต้องพูดกูไม่มีไมค์ กูไม่มีไมค์พูดไงไม่รู้เสียงจะได้ยินเปล่า
อืม
เออ ไม่ว่าจะสั่ง
ว่าอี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 
ว่าจะสั่งอยู่ไม่ยังไม่มา มาบ๊อบ อันนี้อันนี้แฟนดูในอนาคตเพื่อน
ได้
เออ เอออีเมื่อกี้ชื่ออะไรไม่รู้ อ่าล็อกครับเอ้ยชมพูเหมือนกันมองมองกันแบบไม่รู้เรื่องเลยนะ อ้าวเข้ามาทำไมอ่ะ <laughs> โอ้โห งานทิม เอ่อ ฝั่งไหนฝั่งกูวะ อ้าวโดนแย่งอีก ก็ดูกันดูเรื่องมันหมดโอ้ยโอ้โหชาร์จแล้วแบบ ดักดักดัก อะไรวะเนี่ย ลูกเตะดาวตกกับเพื่อน
เออ
ปักไอ้เฮ้ยไม่ดักไม่ทัน ดาวเดียวพอ
ไหวไหมเหรอ
อันนี้ก็ก็มาจากเอนโดอ่ะ
ไหวเหรอเนาะ
<laughs> หัดเทวะ
ไหว
รับได้ครับจังหวะนี้เอ้า
ไหวเหรอเนาะไหวเหรอไหวเหรอ
กูหัดหัดเทวะในตำนานโคตรเก่าเฮีย
เท่ากันไม่ใช่เหรอ
กดกดกด หัดในหัดเทวะในตำนานโอ้โห เจอ วี ทู เปล่า วี ทู เตะอะไรวะเนี่ย เตะดอกกุหลาบ วี ทู ไปแล้วน้อง สองพ่อน้องสองพ่อน้อง หัดได้เนี่ย อะไรวะเนี่ยหัดเหล็กหัด หัดเหล็กแห่งคุณธรรมเหรอ เฮ้ยไม่เข้าอีก
ไหนหลังจากบอกว่า
อ๋อเดี๋ยวกูยิงบ้างอะ ตัวนี้อะไรที่มันยิงกูเข้าตรงนี้ มาดิ
นอนแบบ โดนความไม่ความเนี่ย
เอาละเอาละเอาละ มาดูครับจะเข้าไม่เข้า
มันปั่นมันปั่นลูกไง
เหรอ เนี่ยหมัดปั่นลูกเหรอ เข้าไหมโอ้ไม่เข้าแล้ว
ไม่ไม่เอาสองให้จบเลย
โอ้โห เอาชิบหายแล้วเอาตัวเดียวกันแย่งกันเอง ตัวไหนยิงได้บ้างวะ เลี้ยงเอ้ยตัวเดิมนี่หว่า ท่าโคตรเท่เลยเนี่ยท่าอะไรวะ เอา เฮ้ยตัวไหนยิงได้บ้างไอ้เหี้ยกูไม่รู้จัก สักตัวเลยเนี่ย เอาเอา
行く
เอาเอาไม่แย่งเอา ไอ้เหี้ยกูเก่ง
เราไม่แย่
เออไม่แย่งเฉย เอาตัวนี้ก็มีท่าเหรอ วิ่งใส่เลยวิ่งใส่ มา อะไรวะเนี่ยเอาท่าเดิม ท่านั่นเลยอ่ะ สวยทั้งทีมีแค่ท่าตัวนี้ท่าเดียวแล้วมั้ง ทำไงจะยิงเข้าวะเพื่อน ฮะทำไมกูจะยิงไม่เข้าวะ เฮียลอย เอเซฟยังวะ
ใช่ลงปุ๊บ
เอาโดนเสียบไป โอ้โดนอีกแล้ว เอาแย่งสิ อะไรวะเนี่ย หลับ หลับสิบอล เอ้ยสมัครเอ้ยมึงกดแย่งได้ เอ้ยเอากูชนะ กูชนะ เฮียก็ก็ท่าคิโดเลย เออแกนี่มันน้องคิโดนี่หว่า มา จอจอไปขอจอจอไปอ่ะ จอจอไป ลูกเตะลูกเตะดอกกุหลาบ วี ทู ไม่เข้าไม่เข้า แล้วแต่จะใช้ท่าไหนโอ้โหท่าสามเลยมึงจะไม่ให้กูยิงเข้าใช่ไหม
มันใกล้มันใกล้ไง
มึงจะไม่ให้กูยิงเข้าเลยใช่ไหม
มันลองใกล้เกิน มันใกล้เกิน
โอ้โห มาดิ อ้าวส่งให้กูทำไมอ่ะ เอาเหี้ยไม่ได้อีก ได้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 ส่ง ตัวไหนยิงตัวไหนยิงได้บ้างวะ กูจะแพ้มึงจริงเหรอเนี่ย เอ้า ตัวไหนยิงได้บ้างวะ ยังไม่รู้จักเอ้ยโดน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 มึงยิง อ่า โอ้โหโดนเองละ โอ้โห โดนชาร์จขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้โหเนี่ย สกัดใช่ไหมสกัดเข้าสกัด
เออเอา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 ไอ้สองดูไอ้สองมันจะดี
ผมก็สามได้เลยเดินโดนสองศูนย์นี่จบเลย หัดอันนี้อะไรนะหัดได้ขอบเขต รับรับได้แล้วชิวๆอ่ะ เฮ้ยเหมือนมึงยังรับได้เลยกูก็ต้องรับได้เลย อันนี้ไม่ใช่ยิงอยู่ วิ่งดิเนาะเอวิ่งดิเอ เอวิ่งดิเอเอวิ่งดิเอเอวิ่งดิเอมาแล้ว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 ไม่มีท่าผสมผสานเลย เฮ้ยสลาตันพันแปด นี่สวยจัด หนึ่งพอมั้งหนึ่งพอมั้งกูยิงแค่หนึ่งเอง หนึ่งพอว่าง โอ้โหมึงจะเหนียวไปเลย
เออเล่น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 
ไม่น่าประมาทเลย โอ้โหเฮียไม่เข้า
ไอ้เก่งอ่ะไอ้เก่งอ่ะ
อ้าว เอาไว้ตัวเดียวกันนะเนี่ย <laughs> ตัวเดียวกันมาทางตัวเดียวกัน เสียบดิ เสียบ เอาไปไหนแล้ว มา อืมสลบไปซะ เอาดิ ขอยิงบ้างนะบอส อย่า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  ขอขอโอ้โห จะไปใกล้ๆหน่อยไม่ได้
กูบอกเลยกูเล่นได้เลยกูเล่นได้
เอ้ยกูยิงมึงยังไม่ได้สักลูกเลย จอจอดิจอจอดิจอจอจะเข้าเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเข้า มันจะเข้าเปล่า เส้นทางกุหลาบ ท่าสองนี่เหรอ โอ้ยมึงใช้ท่าหนึ่งอะ มึงใช้ท่าหนึ่งเนี่ยเหรอนะเพื่อน อยู่เหรอท่าหนึ่งอ่ะโอ้โหตีเสมอได้
ให้หนึ่งท่าเลย
ตีเสมอได้อ่ะโอ้โห
ยิงเข้าได้
มาดิ
แล้วก็ตรงปั๊บกูก็จะชาร์จเลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วชิบหายแล้ว เสียบไม่ได้ โอ้โหยิงอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยในทีมนี่กูว่ามีแค่ไม่ไม่กี่ตัวที่ยิงได้ สามเลยแหละไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดน
อ่า
เดี๋ยวไม่ได้หรอกสามไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนสาม อัดได้ขอบเขต ถ้าเสมอถ้าเสมอนี่ต้องยิงจุดโทษหรือเปล่าหรือหรือว่าจบเสมอไปเลย
เออ ดูดูดู
ไม่รู้เหมือนกัน ไอตอนตอนไอตอนกูเล่นอ่ะมันมันจะให้ยิงไอมันจะให้ต่อเวลาไหมเหรอ เฮ้ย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 โอ้โหกี่มาแล้ว สามเลยแหละไอ้เหี้ยไม่มั่นใจเดี๋ยวโดน เฮ้ยยิงยากยิงกันยากเลย ไร้ขอบเขต โอ้โห ทีนี้จะบอกว่ามึงจะยิงเยอะไปไหนเฮียกูขี้เกียจรับแล้วโอ้โห
เออ
หมดเวลายังวะ เฮ้ยหมดเวลาแล้ว ครึ่งแรกครึ่งแรกอู้หนึ่งหนึ่งนี่
เก้า ดีดี
ครึ่งแรกยังหนึ่งหนึ่งอยู่เลย
จริงจริง
ต่อไปต่อครึ่งหลังว่ะ ต่อครึ่งหลังกัน
กูเริ่มเก่งขึ้นนะ
เออมึงเล่นเก่งว่ะ ตอนตอนเริ่มเล่นแรกๆโอ้โห โดนยิงยับอ่ะเจ็ดศูนย์
เออแต่ตอนนี้ล่ะสกอร์พลาดขึ้นนะ
สิบศูนย์ นี่มึงเริ่มเล่นเก่งว่ะ เคลียร์อะไรมึงได้เคลียร์กันหรือเปล่า เอาเสียบเสียบ อ่ะล็อกล็อกล็อกหลบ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  ดักไว้ดักไว้เสียบนี่ ไอ้ชายมานี่ เฮียโดนว่ะ โห เราต้องหลบเลย เอา มาบ๊อบ อยากเจอสลาตันผันแปรเปล่า อะไรฮะฮะโอ้ยโอ้อะไรฮะโอ้ย ฮะฮะฮะ
ไม่
มาดิ
ได้
สลาตันผันแปร
ไม่ได้
มาดิ อุ้ยเวลสามเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เออสามเก้าค่ะ
กูใช้กูใช้แค่หนึ่งมึงใช้เวลสามเลยเหรอ ปับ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 
มึงใช้ได้สอง
โอ้โห
ถ้าใช้สองก็จะดีไหม
เออเวลสองก็กูยิงแค่หนึ่งเอง เอ้ามี เออดักดัก ดักดักดักไว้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  ดักไม่ได้เลย ชิบหายละ เฮ้ยเหี้ย อันนี้ชาร์จตั้งนานน่าจะมีท่ายิงเหรอนี่ไม่มีท่ายิงหรอกน้อง เอ้าโดนแย่งอีก เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยดีนะ เกือบแล้วกู โอ้โหโดนอีโคตรโคตรเดือดไอ้เหี้ยกูยิงเตะบอล
มึง
กูยิงเตะบอลโคตรเดือดเลย เอามาดิ ส่ง
เออ
ปั๊บ
ตัดเลยตัดตูดเลย
เอาไอ้เหี้ยไม่มีท่ายิง ไอ้คนนั้นเมียนโดอยู่ไหนวะ
ตัดเลยตัด
โอ้โหกว่าจะเต็ม เอามาดิมาดิอืมต่อต่อไหม โอ้โหเจอลูกเตะกูหน่อย ลูกเตะกุหลาบ เฮ้ยถ้าหนึ่งเองเหรอเอ้ยถ้าสองอ่ะโอ้ยเอาวะ กูก็ยิงสอง เอามาดิ ปิวเลยจะเข้าอุ้ยปิวเฮีย
เราสองเท่ากันนะเว้ย
โอ้โห ชิบหายแล้ว เอาได้ได้ได้
อุ้ยเกือบไม่ละมึง
เกือบโดนมือแล้วไง เข้ามาดิโอ้โหจะกดแจ้งซะหน่อย เออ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  เฮ้ยอย่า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 เฮ้ยแย่งได้
ตัวเล็กกว่าเร็วกว่าแม่
เกือบโดนมึงยิงแล้ว มึงเจอสลาตันผ่านไปที่เดิมแล้วนะ <laughs> สลาตันผ่านไป เดี๋ยวไปซ้ำข้างหน้าเอา ซ้ำข้างหน้าเอา ซ้ำข้างหน้าเอาโอ้โหซ้ำไม่ได้ สองไอ้เหรอ โอ้โหกลัวเลยถ้าหนึ่งมันรับไม่ค่อยได้ เขาเรียกไอ้คุณธรรม ยังไงก็รับได้แล้ว ยิงไกลด้วยยิงกูยิงกด กลางสนาม เอาไม่ได้สิน้องเฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่ยิงหรอ ถ้าประสานแล้วเปล่าเฮ้ย เอา อันนี้น้องน้องคิโดอ่ะน้องคิโด ในเรื่องอ่ะในเรื่องอ่ะ อ่า ตัวนี้ไม่ใช่ยิงเปล่า นะ แล้วเอ้าไม่ได้ตบเหรอ โอ้โหเกือบนึกว่าจะโดนมันยิงแล้ว เอาเฮือโดนเสียบไปแล้ว มาดิ โอ้โห ชิบหายแล้ว ไป ส่งโอ้โหส่งไปไหนวะ เฮ้ยวิ่ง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 ไอเตี้ยวิ่งไอเตี้ยวิ่งโอ้โห เฮ้ยใช้ต้องต่อเวลาไอ้เหี้ยยิงกันไม่ได้เลยจะหมดจะหมดครึ่งหลังแล้ว ยิงกันไม่ได้เลยยิงกันไม่ได้เลย โอ้โห มึงปล่อย โอ้โหหมดว่ะเฮ้ยต่อเวลาอีกอะ มึงต่อเวลาอีกสู้สีใช่ป่ะ
เออเสมอกันอ่ะ
สู้สีใช่ป่ะ
ซูซีเสมอกันอ่ะหนึ่งหนึ่งไอ้ไม่เข้า
เออ กดต่อ
ยิงกูไปเข้า
เออกูมึงก็ยิงกูไม่เข้าเหมือนกัน เฮียตัวเดียวกัน
เข้าแค่ลูกเดียวเอง
โหเลย ต้องหาตัวที่มีถ้าไม่ตายแรงๆอย่างนี้ อันนี้มันจะเล่นครึ่งละสิบห้านะถ้ายังไม่เข้ากันดีก็ต้องโดนจุดโทษแล้วมั้ง
อืม
ใช่ป่าวะโดนจุดโทษด้วยเปล่า
ใช่
มาดิ ล็อกครับล็อกล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบ ซัดเลยครับตรงนี้ ลูกเตะดอกกุหลาบ วี ทู ท่าไหนอ่ะเอ้ยท่าสองเหรอ โอ้ท่าสองเหรอวะ ขอเหล็กแห่งคุณธรรม โอ้โหไม่เข้าจริงด้วย ทำไมถึงจะยิงเข้าอ่ะบอก โอ้โหมามันจะยิงกูเองแล้วเหรอ เอามึงยิงตัวนี้เหรอ กูใช้ท่าหนึ่งได้บอกว่า
ถ้าหนึ่งก็ได้เพื่อสองเท่ากันด้วยมันเท่าเท่ากันเลย
ยิงไกลขนาดนั้นเลย ไม่เสี่ยงดีกว่าเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้มึงนี่ แต่ท่าสองดีกว่า
กูก็ยิงเหมือนกันถ้าเหมือนกัน มันก็เหมือนกันด้วย
เออ
ได้ก็
เออยังไงก็ได้แล้วมึงยิงไกลมาก
เออ
ถ้ากูใช้ท่าหนึ่งกูกูกลัวไอ้กูกลัวเข้า
มึงยิงไกลเลยมึงยิงไกลยิงไม่เข้ากูเลย
เออกูกลัวเข้าไหม อันนี้ไม่ใช่ยิงเปล่า ถ้าประสานนะเปล่ามีท่าประสานนะเปล่า โอ้โหเฮียล้มมันยืนเลย อย่า อย่า
โอ้ยเหี้ย
มาดิ เฮ้ยมีท่ายิงด้วย เฮ้ยสองไม่ใช่สามเปล่า ท่าอะไรวะ อย่าบอกว่าท่ากุหลาบเหมือนกันเอาดิ อย่าบอกว่าท่ากุหลาบเหมือนกันเฮ้ยท่ากุหลาบเหมือนกันอะ ทีทู ไป เฮ้ยไม่สองอ่ะใช่ไม่สองอีกแล้วอ่ะ
ใช่ไหมสามีได้ยินท่าหรอ
ไม่ อันนี้คือถ้าถ้าถ้าจบถ้าจบไปมันต้องยิงไอ้ยิงจุดโทษเฮ้ย โอ้เข้า ยิงไกลเข้า โอ้ย แล้วแต่ตัวหรือเปล่าวะอันนี้คือยิงแบบกลางสนามอ่ะ เอาดิเฮ้ยเอาดิเอา ไม่ต้องยิงจุดโทษหรอมั้งไอ้เหี้ย เอาเสียบเดียวเสียบเดียว ยิงลูกวะมันแรงขึ้นใช่ไหม ท่าหนึ่งพอ โอ้ท่าเดียวกันโลกุลา ท่าหนึ่ง สองอ่ะเออ แต่ว่าน่ากระโดดเข้าอีกเฮ้ยมึงดูหนึ่งดูชนะมันก็สองหนึ่งอ่ะ เฮ้ยเอาว่ะ มึงต้องรีบรีบรีบประตูคืนแล้วโอ้โหโดนโดนกันแล้วไอ้ตัวไหนวะยิงเมื่อกี้ ยิงโคตรแรงอ่ะ ชิบหายแล้ว กูใช้ท่าหนึ่งกูใช้ท่าท่าหนึ่งก็พอมั้ง ใช่ป่ะเพื่อน กูใช้ท่าหนึ่งก็พอแล้วเนี่ย กูใช้ท่าหนึ่งก็พอละ อาเทวะ เห็นไหม ท่าหนึ่งอ่ะ ชิวๆ เหมือนจะเป็นตาเนี่ยมันจะเป็นกูชนะนะเพื่อน เฮ้ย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 โอ้ยตีลังกายิงเลย บ๊อบตีลังกายิงเลยเหรอ อ๋อ ถ้ายิงเปล่า เฮียกูจะกดทรงไหมกดยิงที่นู่นเลย วิ่งไอ้ชาย วิ่งวิ่งไอ้สองวิ่งไอ้สองวิ่งไอ้สองวิ่งสองวิ่งพอ จ่อๆนะเนี่ยข้างหน้าโกเลยแต่เป็นเพื่อน ลูกเตะดาวตก ถ้าหนึ่งเหรอเพื่อนแน่ใจถ้ามึงโดนดึงนี่มึงกลับมายากเลยนะเพื่อน อัดเทวะ <laughs> มึงกลับมายากเลยนะเพื่อน เออ จ่อจ่อให้ยิงใกล้ยิงใกล้มันจะแรงมากเลยยิงใกล้ เอาต่อไป มันยังไม่เต็มอ่ะเพื่อน นี่ยิงอ่ะมันยังไม่เต็ม เอาติด เอาหมดครึ่งแรกครับต่อเวลาอีกสิบห้านาทีมึงจะตามตีเสมอก็ได้ปะ ตามตีเสมอมึงยิงกูสามสิบสองไอ้ด้วย กดไปเลยกดไปเลย เฮ้ยเปลี่ยนตัวดีกว่าวะ หาเปลี่ยนตัวดีกว่า เอ่อ ตัวนี้กองหน้าเหรอกองหน้ากองหลังวะ เฮ้ยเอาโกดีกว่าไอ้ตัวนี้โก
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหม
มึงก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน มึงจะตามตีตื้นก็ได้เปล่า โอ้ย ลูกเตะดาวตก
กลางกลางน้ำเลย
ลูกเตะดาวตกอืม ไม่มีท่าสองเองเหรอ เอ้ยไอตัวนี้มีแค่ท่าสองเองเหรอ อยู่กับยาย
อู้ รับได้
เออรับได้ปะ เอ๊ะเจอ นี่ลูกเตะดาวตกเหมือนกัน เตะดาวตก มาดิ มันก็มีเหมือนกันมีแค่ขั้นสองไอ้เอ้ย ถ้าสองเหมือนกันเหรอ
ความแรงนะ
เนี่ยถ้ายิงแบบใกล้ๆจะจอเนี่ยถ้าสอง เอาได้เฉยเลยอ่ะ โอ้สุดยอด มาดิ เอ่ออย่า เสียบ ถ้าสองใช่ไหมเดี๋ยวยิงท่าสองเหมือนกัน เอ้ายิงไม่ได้มีแค่ท่าหนึ่ง มีแค่ท่าหนึ่ง
คือจอกูต่อท่าสองก็ได้
<laughs> มึงมึงเป็นโกมามันก็ก็อีตัวเดิมดีสุดแล้วเนี่ยมีสามท่า ถ้าเนี่ยถ้าเข้าในสามเนี่ยจบแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่เข้า อ้าวเอาเข้าเฉย <laughs> กูนึกมันไม่เข้าเลยอ่ะสี่หนึ่งแล้ว เรียบร้อยฮะตอนนี้ผมจะชนะแล้วครับ ชนะแล้วนะครับจากบล็อก เอา นี่ อืม สลับตันผ่านไป เราท่าหนึ่งเลยท่าหนึ่งมันเป็นท่าอะไรวะท่าหนึ่ง อันนี้ก็ยิงไกลมากเลย ท่าหนึ่งเป็นท่าอะไรวะเพื่อน
ผมก็
เอาท่าเดิมมันก็เป็นท่าเดิมนี่หว่า
มันมันเบากว่าท่าสอง
เออ รับได้
เห็นไหมกู
มึงไม่เห็นตาเนี่ยไม่เห็นยิงกูเลยวะ
ไม่ขึ้นเหรอ
ก็มันมันไม่ใช่กองหน้าไง มันต้องขึ้น B อ่ะไอตัว B ตัว D อะไรแบบขึ้นตัวนี้ ไงถ้าขึ้น B บนหัวไงแปลว่ายิงได้ฮะ ของมึงจะเป็นเลขหนึ่งถ้าขึ้นเลขหนึ่งสามารถกด เอ้ยตัวนี้นี่ไงที่ยิงไกลเข้า เข้าแบบ อ๋อนี่น่าจะเป็น วี ทู หรือเปล่าที่มัน ที่มันรับแบบรับเร็วขึ้น
มันไปอันนี้รับไงมันขึ้นไง
เรียบร้อยฮะ เอาเสียบไม่โดน ไม่โดน อายายเสียบไม่โดน อันนี้ไม่มีท่ายิงนะบ๊อบมันไม่ขึ้นไง โอ้ยเสียบไม่โดนสักตัว
อุ้ย
เฮ้ยโดน อันนี้มีท่ายิงเหมือนกันใช่ไหมมันจะขึ้น บี แต่ไม่เห็นยิงเลยวะน่าจะเป็นท่าประสานหรือเปล่า ใช่ป่ะบ๊อบน่าจะเป็นท่าประสาน เฮ้ยเกือบ โอ้ฟาว จบเพแล้วบ๊อบนี่จบเพแล้วเราก็จบแล้ว เรียบร้อยฮะ โดนไปสี่หนึ่งครับบ๊อบ
โง่
มีวันหลังมีให้แก้มือนะฮะ วันนี้แก้มือ บอกด้วยว่าปิดคลิปดิปิดคลิปบอกปิดคลิปดิ อ่ะ
จริงป่ะ
เอาปิดดีมาพูดดิ
จะพูดว่าไงวะ
<laughs> เอาปิดคลิปดิ
ไม่ได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ
โอ้โห
มันจะได้ยินเสียงไหมเนี่ย